ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียน ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมาย คุณครูใจดีทุกคน ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบาย นอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงาย จะนอนท่าไหน
ชะดา
ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์
ดอชะดาอยู่ตรงไหนคะ
ก็สนุกมาเรียนทุกวัน
ดอชะดา
เสาร์อาทิตย์แสนสั้น
อ่ะใครใครคิดว่าถูกแล้วยกขึ้นมา
ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครั
อ่า
ว พ่อแม่พี่น้องตายาย
อ่ะ ดอชะดาของใครถูกคะ
เที่ยวสบายพักผ่อนรัวรัว
ของใครถูกคะ
กลับบ้านมาปวดหัว
ของใครคะ ของใครถูกคะ
รู้สึกตัว
ของ
พรุ่งนี้วันจันทร์
บิวบิวชูขึ้น อ่า เก่งมาก อันนี้คือตัวอะไรคะ
วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว
ดอหญิงค่ะ
วันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จะได้เล่นกันแล้วพ่อแม่มารับเราแล้ว
ยอหญิงค่ะ ยอหญิงค่ะยอหญิงอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะคะยอหญิงอยู่ตรงไหนนะคะอ่ามีคนเจอแล
มารับ้กลับบ้านไป
ว ใช่ไหมคะ ใช่ยอหญิงไหมคะ
ไปกินหมูกระทะ
ใช่ยอหญิงไหมคะ ใช่ยอหญิงไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่า ลาค่ะ ลอจุลาค่ะ อ่า ไหนปังปอนดูสิคะ ถูกต้องค่ะ
จออาจา ดออาดา ปออาตา บออาบา
ตื่นขึ้นมาตอนเช้า
เอิญค่ะ
ปอ
เก็บกระเป๋าจะไป
อาปา
เยี่ยมค่ะ
โรงเรียน
จอ อาจา
เก็บ
เยี่ยมค่ะ
สมุดวาดเขียน
ดอ
ที่โรงเรียนมีเพื่อน
อา ดา
ค่ะ
มากมา
ปอ
ย
อา
คุณครูใจดี
ตา
เก่งมากค่ะ
ทุกคน
ต่อไป
บอ
ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบาย
อา บา จออาจา
นอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงาย
ดออาดา
จะนอนท่าไหน
ปออาตา บออาบา
อ่าเยี่ยมค่ะ
ก็